เจ๊แมว หมูย่างแดงกรอบ สูตรเมืองตรัง หืม มาเป็นตัวเลยหมู
มาจ๋ายังสามกับร้อยเดียวมีนะคะ แม่จ๋า อันนี้เสียไม่ค่ากล่องนะคะที่รัก
มาเลยนะ
จ้า บ้านเดียวกันลูกคุยกันนะ
งานกาชาดสวนลุมพินีนะครับผม
สามร้อยยี่สิบพอเนาะ
งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดธันวาคมจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ทำให้เท่าตัวเลย ขอบคุณมากครับ อร่อยเดียวค่ะอร่อยมาก
ธันวาคม
ไม่มีที่ไหนได้แต่ลูกของเรามีแต่ข้าวกับหมูล้วนๆเลยจ้ะ
สองห้าหกแปด
ข้าวกับหมู หมูหมูไม่มีแป้งเออหมูไม่มีแป้ง สวัสดีค่ะ อ่า เป็นกรอบแดงนะครับ โอเคค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า
เป็นหมูกรอบหมูแดง
ใช่ค่ะหมูกรอบหมูแดงครับ ตัวหนึ่งกว่าจะได้ทานสิบสามชั่วโมงพี่ร้านแมว้นะครับเราย่างเป็นเตาดินนะครับลูกค้า
โอ ย่างเตาดิน
ไม่มีน้ำมันพืชร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะครับแต่ด้านนี้นะ
สิบสามชั่วโมงนะครับผม ตัวหนึ่งนะครับผม ใช้เวลาย่างนะครับนี่
ได้ค่ะเท่าไหร่พี่เอาติดมันหรือไม่มัน
มาเป็นตัวแบบนี้เลย
อันนี้ไม่มีมันครับ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะครับอื้อฮือ
อันนี้ไม่มัน หนึ่งร้อย
ของพี่เอาข้าว
สวัสดีจ้าเชิญค่ะ หยิบถุง เดี๋ยวนะ สวัสดีจ้าพี่จ๋าเชิญค่ะ อุ่นร้อนพร้อมทานเลย มา
ทำไมเป็นรวมไส้
อ่าเป็นไส้ค่ะคุณพี่สองร้อยครับ
นี่ไม่มีแบงค์ย่อยเลยเหรอ สแกนได้ไหม
น้องร้อยเดียวนะ
ไม่ใช่ มันไม่ทัน
ไม่กับน้องข้างหลังเลยจ้ะ หนึ่งร้อยไม่มันนะจ๊ะ
ก็จะอบ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อบมาทั้งตัวแบบนี้ แล้วก็จะมาเวฟให้หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับผม
สวัสดีจ้าแป๊บนึงนะพี่ของพี่ตังทอนใช่ไหมโอเคค่ะ ร้อยยี่สิบนะคะ สวัสดีครับคุณพี่ครับโอเคค่ะแม่คอยหนูแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวน้องไปเอา มือหนูละ คอยแป๊บนึงนะคะ สวัสดีจ้าเชิญค่ะ นี่ลูกเรือบนน้อง เสร็จอยู่ไหมอ่ะ อ่าให้พี่ค่ะของน้องรอตังตอนคอยแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เหรอ ค่ะอันนั้นของน้องร้อยยี่สิบ สวัสดีจ้าคุณพี่จ๋าเชิญค่ะอุ่นร้อนพร้อมทานเลยนะคะ
พี่ทอน เก้าร้อย
อันนี้ของคุณน้องร้อยยี่สิบน้อง ของพี่สองร้อย
อ่าคนละครึ่งใจเย็นนะคนละคนนะ
ได้จ้า สวัสดีจ้า
นี่นี่พี่
นี่ครับผมนี่กับชายได้เลยกับชายได้เลย ใช้ให้หมดเลยจ้ะคุณพี่จ๋า
สองร้อย
<laughs>
ใช้ให้หมดเลย
อืม
มาร้านเจ๊แมวคนละครึ่งยิงทีเดียวไปเลยจ้ะ
<laughs>
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่สองร้อย อันนี้ก็ผลไส้ อันนี้สามร้อยมีไส้มีซี่โครง
มีไส้กับซี่อ๋อ
มีหนังกรอบ
อันนี้มีอะไร
อันนี้มีไส้มีซี่โครงมีหนังกรอบเหมือนกันสองร้อยอันนี้สามร้อยน้ำหนักจะเยอะกว่า ใช้สามร้อยเลยไหม
อ๋อเอาสามร้อยเลยไหมเราจะทำเป็นกรอบยังไงเอาได้เลยครับ
ได้ได้ได้
จะได้กินหลายอย่างนะพี่ อร่อยแต่พี่จ๋าแวะกันก่อนได้เลยค่ะ
พี่กุ้งยกเอาถุงให้หน่อยสองถุง
อุ่นร้อนพร้อมทานเลยนะครับ
หนูเปิดฝาไว้ก่อนนะมันร้อนอยู่ ถ้าทานไม่หมดมีวิธีอุ่นแล้วหน้ากล่องนะ
ขาจับใส่กล่องใหญ่
อันนี้อันนี้กรอบล้วนไม่มันนะจ๊ะ
หนูเปิดฝาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันร้อนอยู่ค่ะ
แทบจะไม่มีมันเลยนะ
สวัสดีค่ะไม่มันค่ะคุณพี่จ๋าของแม่จะ
นะ
คัดหมูค่ะลูกค้า ของแม่จะเป็นหมูรุ่นนะคะ
อ๋อ
เป็นรุ่นที่
รุ่น รุ่นสาวใช่ไหมครับ อ๋อ
รุ่นรุ่นสาวเหมือนแม่ค้านะคะ
แรกแย้ม
<laughs> รุ่นสาวมา
อ๋อเหรออ๋อหยอกหยอก
เรียก
เออ
หยอก
ว่ารุ่นแก่
<laughs> ไม่ใช่ยังสาวอยู่
ถ้าแม่ค้าสับอยู่ก็จะเป็นรุ่นแก่
ยัง ยังสาวอยู่นะครับแม่นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะนั่นตักเอามือค่ะทีเนี้ย
อ่ะ
นะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มา แมวผู้ว่ามา
คุณพี่
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผู้ว่ามา
หมดไปแล้วหนึ่งตัวครับ
หมดแล้วหนึ่งตัว
ผู้ว่ามาถึงแล้ว
ตัวที่สองแล้วค่ะ
อันนี้มาสองตัวค่ะ
วันนี้ วันนี้วันแรกเลยเอามาสองตัวก่อนค่ะ
ผู้ว่าชัชชาติมาแล้วนะ
ย่างอยู่บางขุนเทียน
บางขุนเทียนค่ะ
ถ้าแล้ววันสาม
สาม
อันนี้วันแรกก็เลย
สามตัวสี่ตัวแล้วเนี่ย อร่อยจ้ะที่รักษาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นราดข้าวรับบะหมี่ร้อยเดียวหมูเริ่มต้นสองร้อยสามร้อยครึ่งกิโลสี่ร้อย
อันนี้ไม่มาเลยสามร้อยครับที่รักอ
มันคือแบบมันถ้าถ้าเอาแต่อย่างนี้ล่ะ
ร่อย
ถ้าอย่างนั้นขีดละร้อยจ้ะ
มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลองมาเท่าไหร่ดีอันนี้สามร้อย
เอาเอาสองร้อยกล่องหนึ่งอะค่ะ แล้วก็
น้องมาเอาไปสามร้อยน้องอร่อยมากเลยนะน้อง
แล้วหนูข้าว
เอาสองร้อยนะ
เอาสองร้อย
ได้จ้า
ข้าวเปล่าเดี๋ยวข้าวเปล่าตักให้ใหม่จ้ะ
เดี๋ยวค่ะสั่งให้ใหม่ค่ะพี่
เพราะอันนี้จะเป็นข้าวราด เท่าไหร่คะ เป็นสามอ่าเป็นสองร้อยยี่สิบสวัสดีค่ะคุณพี่รับแบบไหนจ๊ะ ข้าวร้อยเดียวบะหมี่ร้อยเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ จากกระเป๋าหนึ่งกล่องครับ สองสี่มาได้ป่ะน้อง สองสี่ได้ไหม อ่าโอเคสองสี่เป็นสองหกครับพี่รัก อันนี้เดี๋ยวพี่แถมให้นะครับ
จ่ายเพิ่มอีก
ได้จ้า
อันนี้เอาไปแล้วสองที่นะคะ
อันนี้พี่แถมให้นะคะลูกมันไม่สวย
หนูขอน้ำจิ้มเพิ่มเลยได้เลย
ได้ค่ะเอาเนาะ สวัสดีค่ะ เอ้ยคุณแม่ สวัสดีค่ะแวะก่อนได้เลยจ้า
อ่าเรียบร้อยแล้ว ขอบมันไหม
ชุดเล็กชุดใหญ่มีเลยนะคะ
เอาเป็นช้อนไหมได้ได้
แวะก่อนได้เลยค่ะพี่จ๋าวันนี้กับพ่อหมูยังตังครับทำเองขายเองจากคุณพี่จ๋า
เอาแบบไหนจิ้ม
อร่อยครับแวะกันก่อนได้เลยนะคะ
ต้นตำรับดู
อุ่นร้อนพร้อมทานเลยค่ะ
มาเป็นตัวแบบนี้ น่ากินมาก
หนึ่งร้อยจ้า
สองร้อยกรอบแดง
ก็เป็นข้าวหมูแดง
นี่กรอบล้วนจ้า
ข้าวร้อยเดียวบะหมี่ร้อยเดียวเลยจ้า
ก็หมูกรอบอืม
สวัสดีจ้าเชิญค่ะ สวัสดีครับ
ละแปดกรอบแดงกิโลละแปดร้อยบะหมี่
ราคาเดิมครับก็ เจ้าเดิมครับเจ้าว่ากรอบล้วน
ถ้า นี่นี่อะไรอ่ะ ก็คือ
ได้ครับอันนี้ผสมค่ะมีไส้มีหมูแดงมีหนังกรอบค่ะคุณลูกค้า
โลละค่ะ ต่างกันยังไงคะ ใช่
จะตอนนี้จะได้กินหลายอย่างค่ะเพราะว่าของแมวรวมกันได้หมดเลยนะคะคุณลูกค้าจะรับสองร้อยหรือร้อยเดียวแต่ร้อยเดียวจะเป็นอย่างนี้ค่ะกรอบล้วน
อันนี้เป็นกรอบแดงซี่โครง
ใช่ค่ะสวัสดีกับพ่อหมูย่างค่ะพี่แวะก่อนได้เลยครับอร่อยจ้ะพี่
ไปกินทุกอย่าง แมวของเฮียเอาหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
กรอบล้วนสับหนึ่งกล่องไม่สับหนึ่งกล่อง
จัดไปจริงๆมาจ้ะหนึ่งกิโลค่ะสวยเนี่ย
ถ้าหมูกรอบขายไงคะ ถ้าเราไปเป็นกรอบแดงขีดละแปดสิบบาทแต่ถ้าเป็นกรอบล้วนขีดละร้อยค่ะ
สวยมากเลย นี่ครับใหม่ๆเลยจ้ะพี่
ละร้อย เอา
ชิ้นนี้เลยไหมครับ
ถ้าขีดหนึ่งก็ได้แค่
โลครึ่ง
<laughs>
แม่ค้าอยากขายครับพี่ร้านนี้ เฮียคอยแป๊บนึงนะ
ปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะคะเดี๋ยวแป๊บ
ปกติวันละสามตัวประเดิม
สับให้นะ
แป๊บเดียวพี่หนู
วันแรก
เฮียเอา
ขอ
หนึ่งตัว
เท่าไหร่สองร้อยสอง
เคลียร์
วันวันนี้เอามากี่ตัวครับเนี่ย
วันนี้เอามาสองตัวครับเป็นวันแรกค่ะคุณพี่เห็นอากาศมันครึ้มๆมาหนู
วันนี้ วันแรก สองตัว
เดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่ แป๊บนึงนะพี่ ของใครมาก่อนของเฮียใช่ไหมครับ
ของเฮียก่อนหนึ่งแล้วก็ของพี่สองร้อย
โอเคครับ สวัสดีจ้าเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับชิมได้ครับอร่อยอยู่ยัมมี่
ร้อยเดียว
ดิปปี้ปับ
ข้าวร้อยเดียวบะหมี่ร้อยเดียว
อร่อยครับกรอบนอกนุ่มในไร้น้ำมันพืชครับพี่
หมูใช้เป็นหมูสาว
อ่าใช่ครับ
ไม่มีมันเลยนะดูดู
สาวเหมือนแม่ค้าเลยค่ะคุณพี่สา
<laughs> สาวสวยเหมือนแม่ค้า
ใช่ค่ะ สวัสดีตาเชิญค่ะ
พี่สแกนคนละครึ่งไหมรอก่อนเนาะโอเคสแกนรอก่อน
แวะก่อนได้เลยนะคะคุณพี่ อันนี้หนูตัดออกให้นะเฮียนะมันมันเกินนะ
ได้
อ๋อ
ครับ
ของคุณพี่สอง
ลูกค้ากินไม่ได้เราก็ไม่ขายครับถ้าลูกค้ากินได้เราจะขายหมดเลยครับ
อ่า กล่องเท่าไหร่ครับเจ๊
อ่า
หมูแดงหมูแดงหมูกรอบเนี่ย
ร้อยเดียวค่ะแม่เป็นเซ็ตข้าวครับผมอร่อยมากครับ
ร้อยเดียวครับแม่ มีข้าวด้วยหนึ่งร้อยบาท
สับหนึ่งกล่องไม่สับหนึ่งกล่องนะครับครึ่งกิโล
ใช่ใช่ใช่ ขนมได้ อ่าพี่ออกเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วก็เข้าใหม่
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เคลียร์ได้ยังคะ
เป๊ะเลย
โอเคครับผม
โอ้โห เป๊ะเลย
ครับเอ๊ะค่ากล่องค่ากล่องนิดหน่อยที่รัก
<laughs> ครับ แถมแถม
อันนี้ไม่สับ อันนี้สับครึ่งกิโล สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ทีนี้จัดไปหนึ่งกิโล
ได้ ได้ยัง
จัดเป็นสองกล่อง
ยืนยันเอาใหม่เหรอ
สวัสดีครับคุณพี่สั่งได้เลยนะคะ อบร้อนพร้อมทานเลยนะคะ
คุณพี่สแกนได้ยังคะขอดูสลิป
ยังเอากรอบเดียวเหรอ <laughs> ยังว่ายังไม่ได้
ยืนยันให้หนูนิด
สวัสดีค่ะพี่จ๋าเชิญค่ะ หมูย่างเจ๊แมวทำเองขายเองไร้น้ำมันพืชร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แวะก่อนได้เลยนะคะพี่
เอาใหม่ใช่ไหม
เรียบร้อย เอาครับทีนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์
เซ็ตข้าวบะหมี่ร้อยเดียวค่ะคุณพี่จ๋าเชิญค่ะ
กด subscribe นะครับผมอย่าลืมมาเที่ยวงานได้นะครับผมกับงานกาชาดสวนลุมพินีนะครับผมงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด เลยนะครับ สวัสดีครับ